สบายดี
สวัสดีค่ะ
ครับเขาออกจาก น้ำตก ตาดผาสวม หรืออุทยานบาเจียงก็มาถึง ห้วยจำปี
ค่ะ ซึ่ง เอ่อ ช่วงที่เราเดินทางเข้าไป เที่ยวน้ำตกผาส้วมนี่ เรา เรา เราสิผ่าน สวนอาหารห้วยจำปีไป ค่ะ เราก็ได้จองไว้อยู่ว่า
อืม
เออ เราสิมากินข้าวแลงตรงนี้นะคะ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ หลังจากที่เรา เอ่อ เที่ยวน้ำตกตาดผาส้วมแล้ว เราก็เลย เอ่อ ขากลับเราก็เลย เราก็เลยแวะจอดนะคะ เพราะว่าหม้องนี้เราเบิ่งแล้ว
อืม
เอ่อ อาหารเป็นตาแซ่บอยู่
แต่ว่ามัน
บรรบรรยากาศที่ที่สำคัญนี่บรรยากาศมันสุดยอด
อืม
มันอยู่ริมห้วยแหมค่ะ
อาคารห้องอาหารก็หรูหราเนาะเฮาเบิ่งเนาะ
แม่นค่ะ สร้างดีหรูหราแล้วก็เอ่อ
แล้วก็เห็นเชฟเห็นอ่าพื้นที่หรือแอเรียของมันนี่ มันลงตัว
ค่ะ
คิดว่าการ
อั่น
อาหารก็จะดีการบริการก็สิดี
แม่น
ราคาก็สิน่า น่า จะสู้ได้อยู่
แม่นค่ะเพราะว่าที่เรากิน
อ่าโอเค
อ่า ใช้บริการร้านอาหารมาหลายหลายหม้อง ในเมืองลาวเนาะ ปากเซก็ตาม หรือทางลาวเหนือก็ตาม
อืม
เราก็สิเห็นว่า ราคาอาหารนี่สิบ่ บ่แพงเกินบ้านเราเท่าใดเผลอเผลอก็อาจสิถูกกว่านะคะ
แม่นแม่น
ปริมาณก็ได้หลายกว่า รส รสชาติก็ใกล้เคียงกันน่ะค่ะ ตรงนี้ก็สิ่งหนึ่งสิ ที่มองว่า เราควรเลือกร้านนี้ก็คือบรรยากาศ ถึงค่ะเรา
บรรยากาศอืม
เราต้องการกินบรรยากาศนำ
บอกไงว่าสวนอาหารอยู่ริมห้วย
อยู่ริมห้วยค่ะ
ห้วยว่ามันห้วยธรรมดา
จ้ะ นั่นเห็นบ่ ข้างล่างที่อยู่ใกล้
อืม
แปะ แปะ ๆ ห้วยเลยก็มีมีซุ้ม
อืมอืม
มีแพให้ ให้ลงไปเขาบอกว่า
จะลงไปข้างล่างได้
สามารถเอาเท้าไปแช่ในน้ำในลำห้วยได้เลย
โอ้
เพราะว่าลำห้วยนี้ไม่ ไม่ลึกค่ะย่างเล่น
ห้วยบ่ลึกลักษณะว่าน้ำไหลตาดมาท่วมก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยไหลออกมาอ่า
ค่ะแม่นแม่นค่ะ แล้วเขาเอาก้อนหินมากั้นเป็นคือฝายนี่ไหมค่ะ
อืม
เห็นแล้วก็คิดพ้อเขื่อนหนองหวายเราที่สามารถ เอ่อ ย่างลุยเล่นได้ไหมค่ะลุยเล่นน้ำได้
แม่น จะเห็นบรรยากาศนี่บ่ธรรมดาสวยงาม
แม่นค่ะถ้าเรามาแต่วันกว่านี้ก็อยากไปเลือก เอ่อ ซุ้มอาหารที่อยู่แปะแปะ น น้ำในห้วยล่ะค่ะ
แต่ว่าเฮามันมันมาค่ำเนาะ
มาค่ำจักหน่อยค่ะ เราเลยเลือกระเบียง
อืม
อันนี้เป็นบ้านลาวสูงแม่นบ่ค่ะ
บ้านลาวสูงครับที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ที่อยู่ใกล้ใกล้ ค่ะ กับลำห้วยเนาะค่ะเนาะ
ครับอันนี้จะเห็นชัดเลยว่าลำห้วยนี่สวยงามขนาดใดแล้วก็
น้ำใสค่ะน้ำใส
มีเขื่อนหินเป็น
ค่ะ
ซ้ำเขื่อนธรรมชาตินะครับ
แม่นค่ะ
อ่า
แล้วก็เว้าพื้นร้านอาหารนี่มีให้ มีให้เลือกหลายหลายรูปแบบน่ะเห็นบ่ค่ะ มีเป็นเรือนเป็นหลังก็มี
อืมเป็น
เป็นแพกินในน้ำก็ได้ แล้วพนักงานบอกว่าสินั่งในแพก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าเราว่ามัน
เฮานั่งอยู่ระเบียงเนาะ
มันใกล้ค่ำจ้ะ เรานั่งอยู่ระเบียงเราว่าเราอยู่ที่สูง
ระเบียงใกล้ๆน้ำเฮาแม่น
เราน่าสิ สิได้เปรียบกว่า สิมองเห็น
มันมันก็มันก็ดีอีหลีเพราะว่าเฮามองเห็นทิวทัศน์ได้กว้างขึ้น
ค่ะ
ได้หลายหม้องนะครับ
ซึ่ง เอ่อ ห้วยจำปีนี่ก็อยู่ใกล้ใกล้น้ำตกตาดผาส้วมเนาะค่ะเนาะ น้ำตกผาส้วม
คิดว่าบ่ไกลเฮาออกมาแป๊บเดียวเฮาก็ข้ามห้วยแล้วข้ามห้วยแล้วก็แวะแวะออกทางซ้ายหาที่จอดรถ
ซึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าพื้นที่ของเมืองปากซองก็คือนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตภูเขาแม่นบ่ค่ะ
เขตภูเขา
อ่า เป็นพื้นที่ที่ต่ำสุดจากระดับน้ำทะเลนี่หกร้อยเมตร แล้วก็สูงสุดประมาณพันสี่ร้อยเมตร อันนี้คือตรงภูภูเทวดาเลยค่ะ
อืมข้อมูลละเอียดดี ภูเทวดาบ่นะ
ภูเทวดานี่คือสูงกว่าระดับน้ำทะเล
ถ้าเฮาอยู่บัดนี้เฮาไกลจากภูเทวดานี่ประมาณ
พันสี่ร้อยเมตร จักกิโลค่ะ
จักหลัก คาดว่าประมาณ
เอ่อ เท่าใดคะ
สิบห้าถึงยี่สิบนะประมาณนี้
อืม
ว่าเฮาก็แล่นรถคราวเดียวเฮาก็ไปถึงเมืองปากซองแต่ว่าเฮาบ่เห็นดอกช่วงนั้นมันเป็นมันมันมืดแล้วแต่ว่าเฮาก็ไปถึงโรงแรมภูเทวดาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผู้ขับรถนี่เขามีประสบการณ์เขาเคยไปพักอยู่หั่น
ค่ะ เขาบอกว่าพื้นที่แถวนี้นี่ส่วนมากสิเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเดะค่ะ ส่วนใหญ่สิปลูกข้าวแล้วก็ปลูกกาแฟ
เฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่พวกเขา
แต่ว่าพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นเนินเขา กระจายทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ไปทางด้านที่ติดกับเมืองละมามกับเมืองไชยเศรษฐาพะนะค่ะ ไชยเศรษฐาแม่นบ่ค่ะ
โอ้คันลำคันลำไปไกลเด้นี่
แม่นบ่ค่ะ
พู้นน่ะคันไปเซกองไปอัตตปือเลยเด้นี่
แม่นค่ะ
คันไชเศรษฐากับเมืองละม่ามนี่เพราะว่าละม่ามมันเป็นเมืองหลวงของ
อืม
แขวงเซกองเนาะไชเศรษฐาก็เป็นเมืองหลวงเขาไกลก็เขาคงจะหมายถึงว่าพื้นที่ของบริเวณนี่ล่ะนะครับซึ่งมันก็นะ
ค่ะ ครอบคลุมตรงนี้นำเขา
อ่าตรงตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริเวณนะครับ
ค่ะเป็นตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งเขาบอกว่าพื้นที่ส่วนที่เป็นภูเขาสูงนี่
ครับ
เอ่อ คือบริเวณที่เป็นตัวเมืองพะนะ นั่นล่ะ เมืองภูเทวดาถึงอยู่ที่ตัวเมือง
อืม แม่นแม่นเมืองป่า
ส่วนใหญ่นี่สิปกคลุมด้วยป่าธรรมชาติ
อืม
บางส่วนก็เป็นสวนกาแฟว่าจั่งซี้ กาแฟมักอากาศหนาวเย็นเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้กกาแฟรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่
คือ ค่ะ มาแล้วเมนูโปรดของคุณลุงค่ะ
อืม
แม่นหยังค่ะ
ห้างเผิ้ง
เอ่อ ฮังเผิ้งหมกค่ะ
อ่า เอามาเขา
แซ่บ
เขาไปตองห่อห่อแล้วเขาก็ไปย่างครับ
จ้ะ ไปปิ้งย่าง
มันหอมหอมคิดเบิ่งโลดว่ามันมีทั้งตัวอ่อนมีทั้งน้ำตาลอยู่หั่นน่ะมันสิแซ่บส่ำใดเนาะ
ค่ะ เราก็ได้
อีกอย่างหนึ่งที่กรอบที่สุดบ่คือบักบกบ้านเราเอ่อบ่ก็คือบักบกลาวนั่นบักบก
ค่ะ บักบกน้ำ
บักบกปากซองนี่ล่ะ
แม่น บักบก อื้อ
<laughs> มันแซ่บเพราะว่ามันสดเอ่อเพราะว่าพามาใหม่ๆก็เอามาขายให้เราเลยนะครับเฮากำลังมีความสุขกับการลิ้มรสอาหารซึ่งบ่ได้แตกต่างจากอาหารบ้านเราดอก
ผาน้ำตกผาส้วมจ้ะ สดใหม่ใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
รสชาติใกล้เคียงรสชาติเดียวกันนะครับเราสั่งอาหารกินโอเคนะครับน่าจะสามสี่อย่าง
ค่ะ เป็น เป็นอาหารแลงก็เลย อ่า ชิล ๆ จักหน่อยเนาะค่ะ
แต่ว่าเน้นขาดบ่ได้ก็คือเรื่องของปลาเนาะเพราะว่า
ค่ะ
แถบนี้มันมันปลามันแซ่บนะปลามันหลายปลามันแซ่บอันนี้ก็ให้เบิ่งคลิปอ่าตอนมืดแล้วล่ะที่ถ่ายเอาไว้นะครับก็จะเห็นบรรยากาศของอ่าร้านอาหารของตรงนี้แหละว่ามันมีส่วนใดแน่นะครับแต่หลายๆส่วนเนาะ
ค่ะ ตอนนี้เรา ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง
ครับ
รอเช็กบิลค่ะ
อ่าหนึ่งนาทีแล้วบ่
แสงไฟสว่างไสวครับ
ก็มีครอบครัวหลายครอบครัวอยู่ค่ะมา
รู้สึกจะมีดนตรีพร้อมเลยมีการเล่นดนตรีพร้อม
แม่นค่ะ
แต่ว่าอยู่ในส่วนที่เป็นระเบียงใกล้ๆกับลำน้ำห้วยจำปี
ตอนนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันแล้ว
นำสำราญ
รอจ่ายเงิน
จ่ายเงินแล้วก็สิเดินทางไป
นี่ค่ะ เขาพักโรงแรม
โรงแรมภูเทวดาครับครับ
โรงแรมภูเทวดา โรงแรมภูเทวดานี่ เอ่อ ข้อมูลอยู่ในสวนหย่อมของโรงเรียนของโรงแรมนี่บอกว่า จุดของโรงแรมนี่เป็นจุดที่อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลนี่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร
อันนี้เอาบิลมาให้เบิ่งบ่มันบิล
จ้ะ
ค่าโรงแรมมื้อนั้นไปพักห้องละพันนะ
เอ่อค่ะ ห้องละพันค่ะที่จริงเขาบอกว่าโรงโรงแรมราคา
อ่า
เอ่อ วิวหลักล้าน ราคาหลักร้อย แม่นอีหลีเพราะว่าราคาสี่ร้อย
อืม
แปดร้อยก็มีเนาะค่ะเนาะ
อืมแต่
แต่ว่าเราเราเลือกราคาห้องละพันนะคะ
เราเลือกเอาพัน
เราเราเลือกความสะดวกสบาย หลายกว่า
เพราะว่าเราจ่ายเองเรา
แม่นค่ะ
เราเป็นทัวร์เองแล้วเราจ่ายเอง
เงินเราเหลือเฟือ
อ่าบ่ บ่มีการได้เปรียบเสียเปรียบ
<laughs> เพราะว่าเงินเงินไทยไปแตกเป็นเงิน
เออแม่นมัน
เอ่อลาวนี่ โอ้ ร่ำรวยร่ำรวย
เขาก็เฮ็ดจุดเช็คอินไว้หลายจุดเนาะอืม
ค่ะ ตื่นเช้าค่ะ ช่วงตื่นเช้าเราก็
อันนี้อันนี้เศร้าแล้วล่ะเศร้าแล้วแต่เรามาถ่ายรูปกัน
ค่ะเราก็ ก่อนอาหารเช้าเราก็มาย่าง ชมวิวชมสวนนะคะ ชมทะเลหมอก
คือเขาจะเฮ็ดทางย่างเฮ็ด
มีหมอก
สวนหย่อมไว้หลาย
ค่ะ มีพื้นที่ที่ เอ่อ สร้างบรรยากาศที่สวยงาม
เป็นหยังได้ชื่อว่าภูเทวดา มีข้อมูลบ่
เอ่อ บ่ค่ะ บ่มีภู บ่มี
เฮาสันเฮาสันนิษฐานเอาได้บ่ว่า
บ่มีข้อมูล สันนิษฐานว่ามันเป็นภูที่อยู่สูง สูงระดับที่ว่าเทวดาอยู่นั่นแหมค่ะคือมัน
เทวดาอยู่
แม่นค่ะ เพราะว่าสูง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนั่นคือความสูงสุด
อืมแต่ว่าเฮาเฮาอยู่เฮาอยู่ตรงนี้นะเฮาเหลียวเห็น
เห็นเมือง
เหลียวลงไปเห็นเมืองปากปากซองเลยแสดงว่ามันอยู่สูงกว่าเมืองปากซอง
ค่ะเห็น เห็นเมืองปากซองค่ะ แม่นค่ะ
ป้ายนั่นก็เดี๋ยวกันเดี๋ยวจะเฮ็ดแคปชั่นไว้ให้ว่าป้ายมันว่าจั่งใดเนาะ
นี่ป้ายนี่แหละค่ะที่บอกว่าจุดนี้คือจุดที่สูงสุดของของเมืองปากซอง
อืม อ๋ อ อืม
ตรงภูเทวดานี่แหละค่ะ
มักมันนี่หลายนี่นะมันงาม
นั่นค่ะ ข้างหลังยังมีหมอกอยู่เลยค่ะ
มี
ค่ะ
สนุกถ่ายรูปแต่ว่ามัน มันมีแต่บ่อนเป็นตาถ่ายนะ
สองคู่ชูชื่น
อืม ยิ้มแย้มแจ่มใส
<laughs>
ผู้ถ่ายก็ตั้งใจถ่ายให้เนาะ
ค่ะ ด้านหลังนั่นคือ
อืม
เอ่อ เมือง ตัวตัวเมือง
อืม
ตัวเมืองปากซอง เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมได้ชื่อว่าภูเทวดา โรงแรมภูเทวดาอยู่สูงสุด
อืม
เป็นอยู่ในพื้นที่สูงสุดของเมืองปากซองค่ะ
อันนี้เป็นอาหารเช้าแม่นบ่
แม่นค่ะ อาหารเช้าสไตล์
มี ข้าวจี่ฝรั่งแล้วก็มี
ฝรั่ง ฝ
ข้าวต้ม
จ้า ข้าวต้ม ก็เลือกรับประทานได้ตามชอบค่ะ
เมื่อนั้นมี
นักท่องเที่ยว
อ่านักท่อง มีคนต่างชาตินะบ่บ่รู้ว่าเพิ่นมาเที่ยวหรือเพิ่นมาเฮ็ดงานมาอันมาเฮ็ดเวียกก็ได้
ค่ะ
นะครับ ก็ได้ถามกันโสเหล่กันอยู่ว่าไปจั่งใดมาจั่งใด
ค่ะ พา
ส่งภาษา
พากัน speak English จนเมื่อยมือแม่นบ่ค่ะ
เอ่อเมื่อยมือครับ
<laughs> เห็นอั่นพี่สุมินทร์ทั้ง speak ทั้งยกมือ <laughs> ก็อัธยาศัยดีค่ะ เห็นคนไทยก็เข้ามา
ครับ
ทักทาย
อืม มุมนี้ก็งามอยู่นี่ โอ้มุมปลายเนี่ยเนาะมุมปลาย
งามค่ะ ค่ะตรง ตรงข้าง มัน มันได้ภาพเมืองไหมคะ
เออ แม่น
ภาพเมืองแล้วก็ภาพภูเขาอยู่ทางนั้น
ด้านหลังก็มีภูเขาอีกด้วยนะ
ค่ะ
ลาวนี่ไปไสก็มีแต่ภูเขาเนาะ หลายนี่ ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง
เป็นเมืองที่ อุดมไปด้วยภูเขานะคะ
ครับภูเขา
ประเทศ เป็นประเทศที่เป็นทะเลภูเขา ติ <chuckles>
เป็นที่น่าสังเกตว่าพอพอมาทางลาวใต้เนี่ย ที่เป็นภูเขาประเภทภูเขาดินสลับ สลับหินภูเขาไอ้ หินปูนจะจะบ่ค่อยหลาย
น้อยน้อยลงค่ะ
อ่าน้อยลงครับ เพราะว่า มันเป็น อย่างกับพื้นที่ของภูเขาไฟเก่าเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ มันก็สิมีการระเบิดของลาวามีดินมีหยังมาผสมผสานกันไป ครับก็เป็นว่าอิ่มหนำสำราญแล้วเฮาก็สิจบกันด้วยภาพนี้เนาะ แล้วก็ อีกจักหน้อยกินข้าวแล้วก็สิลงไปที่ ไร่กาแฟที่ เมืองปากซอง
ค่ะ
ที่ไร่กาแฟบริเวณเนาะ
ค่ะที่ราบสูงโบโลเวน
เฮาสิไป เฮาสิไปเบิ่งไร่กาแฟที่กว้างใหญ่ไพศาล
ไร่กาแฟที่พี่เบิร์ดมาโฆษณาล่ะค่ะ
ที่สุดลูกหูลูกตา
จ้ะ กาแฟดาวค่ะ กาแฟดาวก็มี
แล้วก็ สิไปชิมกาแฟต่อ
ค่ะแต่แต่ว่าเราไปชิมกาแฟนี่เป็นกาแฟคนไทยเดะค่ะ
ชิมทุกอย่างที่เขาขายอยู่หั่น กาแฟคนไทยแม่นครับ
จำได้บ่คะจ้ะ กินแล้วแบบว่า รับรองว่าชิมแล้วสิประทับใจ เพราะว่าแซ่บอีหลีค่ะ
อืม
รสชาตินี่ สุดยอดเลย
โอเคเนาะไปเจอกันที่ ไร่กาแฟแล้วก็ไปกินกาแฟนำกันอยู่หั่น
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ